จากวันภาคเพียรสุวรรณเกษียณที่ภาคภูมิผ่านเรื่องราวมรสุม
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ทั้งพ้องเป็นแบบอิ่มให้กับน้องๆได้ประคองแบบอย่างเดินตาม ถนนสายนี้สายสี
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกดรกันพงษ์นินขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภาชี ได้โปรดกล่าวคำอวยพรให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
กราบเรียนท่านศิริศักดิ์ทัศยพันธ์นายอำเภอภาชีท่านสแกนจันทร์ประดุงสุขนายกเทศมนตรีตำบลภาชีประธานคณะกรรมการกตตรสภ.ภาชีท่านคณะกรรมการกตตรสภ.ภาชีทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีครั้งครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์ผู้เกษียณราชการและครอบครัวข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรภาชีและครอบครัว ก็ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณแก่ร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ อาชีพตำรวจนั้นเป็นอาชีพที่มีวิถีการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปจากข้าราชการอื่นโดยต้องเสียสละอุทิศเวลาส่วนตัวเพื่อทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ความด้วยความตากตำทุ่มเทกำลังกายกำลังใจรวมทั้งใช้สติปัญญาอย่างเต็มที่และผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลาการรับราชการของร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์ต้องประสบปัญหาและอุปสรรคอย่างมากมายในการปฏิบัติหน้าที่นอกจากนี้บางครั้งยังต้องเสี่ยงกับพยานอันตรายต่างๆด้วยนานาประการ ฉะนั้นการที่ร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์ประสบความสำเร็จในการครองตนของคนของงานได้เป็นอย่างดีสมควรที่ตำรวจรุ่นหลังจะยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไป กับผมในนามของสถานีตำรวจภูธรภาชีต้องขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์และครอบครัว ที่ได้มีส่วนช่วยให้ในการขับเคลื่อนการบริหารงานราชการของสถานีตำรวจภูธรภาชีและสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มีประสิทธิภาพสำลิดผลตลอดจนเป็นที่ยอมรับของสังคมและประชาชนโดยทั่วไปมาโดยตลอด สุดท้ายนี้ผมขอให้หลวงพ่อรวยปราสาทโกที่ท่านเคารพนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงพิทักษ์ปกป้องรักษาร้อยตำรวจเอกอุดม ศรีสวัสดิ์และครอบครัวให้รอดพ้นภัยอันตรายพร้อมด้วยอายุวรรณสุขภละ
ครับผมร้อยตำรวจเอกอุดมศรีสวัสดิ์ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอท่านนายก และ ท่านผู้กำกับและข้าราชการตำรวจสภ.ภาชีทุกท่านนะครับ ผม มาอยู่ภาชีก็สองครั้งก็สามสิบเจ็ดปีครับ ย้ายไปอยู่เมืองชัยนาทอยู่พักหนึ่งครับแล้วกลับมาอยู่ภาชีรักภาชีครับ ก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวภาชีเจริญ เท่าที่กระผมทำได้นะครับ ถ้าผม ทำอะไรไม่ถูกใจ หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกใจ ประชาชนหรือ ญาติผู้หนึ่งผู้ใดของข้าราชการตำรวจภาชีก็ขอ อโหสิด้วยนะครับ เพราะบางครั้งการทำงานของผม อาจจะพูดจาไม่เพราะใช้อารมณ์บ้าง ก็ ไม่รู้พูดอะไรครับมาอยู่ที่นี่ก็อบอุ่นครับ ทีแรกก็คิดจะปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่นะครับพอดีพอดีผมมีกิจการ ที่ทางน้องสาวทิ้งไว้ก็เลยสานต่อทำ รีสอร์ทนะครับสิงศรีสวัสดิ์รีสอร์ท ยินดีต้อนรับข้าราชการตำรวจและท่านนายกท่านนายอำเภอผ่านผ่านไปนะครับแวะกินข้าวแวะพักได้ครับ ผมจะใช้เบอร์เก่าตลอดนะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน รักตำรวจภาชีทุกท่านนะครับทุกนาย ขอขอบคุณมากครับ
มากมายมานาน นับแต่นี้ไปคงไม่มีบทครับนายครับท่าน ถอดหัวโขนส่งคืนทางการ เล่นบทชาวบ้านเป็นสา มัญชน จากวันภาคเพียรสุวรรณเกษียณที่ภาคภูมิผ่านเรื่องราวมรสุม ดีร้ายมากมายมานาน ผ่านร้อนผ่านหนาวนับแต่ก้าวเข้าสู่วงการ เล่นบทนี้ มานานบทผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย ยามใส่หัวโขนบทบาทโชกโชนผ่านมาบทเศร้านั้นมีน้ำตาบทร้ายประชาเขาก็ได้ บัดนี้ละครมาถึงตอนปิดฉากปิดไฟ ต้องถอดหัวโขนวางไว้ เตรียมรับบทใหม่ไว้หลัง เกษียณ ขอเชิดชูไว้ยกนิ้วให้พี่พี่ทั้งพ้องเป็นแบบพิมพ์ให้กับน้องๆได้ประคองแบบอย่างเดินตาม ถนนสายนี้สายสีกากีล้วนมีฝากน้ำอุปสรรคมากมายก็ตามพี่พี่งดงามยิ้มสู้ก้าวผ่าน